อีกหนึ่งคดีที่อุกอาจแล้วก็สะเทือนขวัญพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับกรณีไรเดอร์โหดอย่างนายอาร์ตนะครับที่ลงมือฆ่าน้องกอหญ้าสาวประเภทสอง แอล จี บี ที คิว นะครับนำศพไปถ่วงน้ำเนี่ยแน่นอนว่าถูกตำรวจจับกุมแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าในอาร์ตเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวครับในขณะที่ถูกตำรวจคุมตัวเนี่ยนะครับบอกว่ามันมีข้อมูลออกมาว่าในอาร์ตเนี่ยพาภรรยานะครับไปเที่ยว ที่บางแสนไปเที่ยวทะเลด้วยในขณะที่ฆ่าแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าในอาร์ตเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนอนไม่หลับเลยแล้วก็หลังจากที่ก่อเหตุไปเนี่ยได้กลิ่นน้ำหอมคนตายก็คือของน้องกอหญ้าเนี่ยครับทั้งคืนเลยเหมือนกับว่ามีกลิ่นน้ำหอมไม่ติดตัวไปตลอดไปไหนก็มีกลิ่นตลอดนี่นะครับผู้ชมครับกรณีนี้ครับเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเมื่อวานนี้ครับทางด้านร้อยตำรวจเอกณัฐพลอุดน้อยรองสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงครับมีการนำตัวนายยุทธพลปิยวิทยาการหรือว่านายอาร์ตอายุสามสิบหกปีหนุ่มไรเดอร์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นายปิยดาสรกุลหรือว่ากอหญ้านะครับอายุยี่สิบเก้าปีสาวประเภทสองครับใช้ค้อนเนี่ยทุบศีรษะครับแล้วก็ใช้ดัมเบลเนี่ยกับโซ่พันคอทิ้งศพไว้ในคลองส่งน้ำในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตำรวจมีการคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มครับก่อนจะนำส่งฟ้องศาล ขณะที่มีการนำตัวไปจะขึ้นรถนะครับนายยุทธพลเนี่ยหรือว่าในอาร์ตไรเดอร์โหดเนี่ยมีการกล่าวขอโทษผู้ตายแล้วก็พ่อแม่ของผู้ตายครับพร้อมทั้งบอกว่าตนเองเนี่ยนอนไม่หลับเลยครับเพราะว่าได้กลิ่นน้ำหอมของผู้ตายตั้งแต่ตอนที่หนีไปที่จังหวัดชลบุรีแล้วเหมือนกับว่าผู้ตายเนี่ยติดตามตนเองอยู่ตลอดเวลา นี่ครับพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงก็นำตัวนะครับไปส่งฟ้องศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับดำเนินการตามกระบวนการหลังสามารถจับกุมได้ในระยะเวลาเพียงชั่วข้ามคืนครับและผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาด้วย นี่โอ้โหขนลุกเลยนะครับผู้ชมครับบอกว่านอนไม่หลับและที่สำคัญคือได้กลิ่นน้ำหอมของผู้ตายเนี่ยนะครับก็คือน้องกอหญ้าเนี่ย เหมือนกับติดตามตัวไปทุกที่ นี่เนี่ยครับก็ทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบนะครับก็ไปรับกรรมในคุกนะครับผู้ชม ก็แน่นอนว่าชิงเงินไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคุณผู้ชมถึงกับฆ่าเขานะครับก็หลายคนก็หัวงงกับข่าวนี้เหมือนกันเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญมากครับ